ทำอะไรอ่ะตอนนี้
พี่ยุทธทำอะไรอ่ะ
นี่ไง เอฟ ซี มาหน้าบ้าน น้องน้ำมนต์ทำอะไรน้ำมนต์
ทำอะไร
ขอลายเซ็นครับ
เฮ้ย
โอ้ย
ขอลายเซ็นยุทธเมืองสุรินทร์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย ของแท้เอาเดี๋ยวพี่เซ็นให้มา ของแท้ เอาเซ็นจริงปะเนี่ย เดี๋ยวเซ็น
เซ็นแล้ว
แล้วถ้ามันลบไม่ออกอ่ะ
ไม่ต้องลบเลย
เฮ้ย
เป็นไงอ่ะ
ดูเสื้อที่น้องเขาใส่ก่อนเขาใส่เสื้อใคร
เออ ของแท้ของแท้
โอ
ไหน้ขอดูดิ
ย
เออ หันหลังดิ หันหลังดิน้ำมนต์
โอ้โหย
เนี่ยเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวพี่ให้อันนี้ใหม่สติกเกอร์ใหม่ เฮ้ยพี่โกเดี๋ยวเซ็นให้นะเดี๋ยว นี่คือคนแรกที่ขอลายเซ็นพี่ยุทธนะ
คนแรกเลยเหรอ
<laughs> เอางี้ดีกว่า ที่พูดยาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ
อะอะไร
เซ็นกูเซ็นไม่เป็น
<laughs>
เอาไปปิดคลิปแค่นี้แหละ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ยังไม่ได้ซ้อมลายเซ็นเลย
เดี๋ยว ยุทธเมืองสุรินทร์เซ็นไม่เป็น
พอพอเซ็นเซ็นอยู่กูเซ็นมุกปิดปิดเอาไหม
เล่นมุกเหรอ
พอพอแล้วผมเท่าแล้ว
เดี๋ยวเขาจะเอาคลิปยาว
มีแก๊งประธานบริษัทตั้งเบิ่งเจ๊งด้วย ใครเรียกมาครับ
นี่ครับ
มันแก๊งประธาน
ยุทธเมืองสุรินทร์
ไม่
มา
อ่ะ
เอาน้ำมนต์ยุทธเมืองสุรินทร์
ไอเชียวใส่เสื้อประธานเลยในวันไหนไหน ไอพี่น้ำมันอ่านก็
อะไร
อ๋อ
ออก
ก็ลายเซ็นไงมันไม่ใช่ตัวหนังสือมันเป็นลายเซ็น
ไหน
น้ำมนต์
เนี่ยเหรอยุทธเมืองสุรินทร์
เอากระดาษเอากระดาษมามีกระดาษไหม
ไหนพี่ไม่ไม่ไหนพี่น้ำมัน
ซ้อมซ้อมกระดาษดิ
กระดาษนี่กระดาษตรงไหนพี่
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
เดี๋ยว
มาขอลายเซ็นนะคะ โอ้โห
เออ
มาขอลายเซ็น
ต้องตัดตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะไม่ใช่ไม่ถ่ายยาว
เออ ใช่
มีกระดาษไหม
ไม่
หากระดาษมาดิ
แม่นจังประธานกระดาษมีกระดาษหน่อย
เออในนี่กระดาษเดี๋ยวเส้นไหน
กระดาษลายสีส้มฉาบบราซิลเฮ้ยโคตรเท่
เนี่ย
อินเดีย
อันไหน
ใครเป็นคนอินเดีย
อันนี้เซ็นให้ดูเป็นตัวอย่างนะเซ็นดูเป็นตัวอย่างลายเซ็นพี่ยุทธเป็นอย่างนี้นะถ้ามีคนปลอมก็แสดงว่าปลอมนี่ลายเซ็นนะครับผม
อันนี้ลายเซ็นเหรอ
อ่านี่นะแบบนี้ของแท้
นึกว่าเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูก
ในวัน
เฮ้ยอันนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเน้
โอ ยี่
ยเป็นไงล่ะ
เนี่ย โคตรหล่อ
หล่อจัดเลยโคตรเท
โคตรเท่โคตรเท่เฮ้ย
่
เอฟ ซี เราแก๊งเรามีหลายคนแล้วนะเฮ้ยเอาสติกเกอร์มาโชว์น้ำมนต์ดิสติกเกอร์ใหญ่มาโชว์น้ำมนต์ดิ
เออ เออ
เห็นแล้วได้คลิปอ่ะ ลายเส้นกระป๋องเฉยๆนะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สติกเกอร์ยักษ์
เฮ้ย ของแท้
ปลาบอลใหญ่กว่า ปลาบอลใหญ่กว่า
เรา ฮะ
ปลาบอลใหญ่กว่า
ยายทำไดวะ
นี่ก็หลายกว่า
เฮ้ย ใหญ่กว่านี้
เอายายก็ดีนะ
ใช่ไอ้ใหญ่แบบใหญ่ทะลุเลยอะของปลาวันอะ
โอ้โหคุณจะไปทำที่ไหนวะเนี่ย
<laughs>
กี่แผ่นน่ะ
ปลาวันมันใหญ่มากเลยเนาะ
เดี๋ยวติดไม้ดิเราไปติดเราติดไว้หน้าบ้านบางคนมา
สู้กับปลาบอลเขียน
บางคนมาบ้านเราไงเขาจะหาบ้านเราไม่เจอ อาถ่ายเขาด้วย
สู้กับปลาบอลไปป่าแผ่นเดียวทุกบ้านอ่ะ
เขาถ่ายจุดศูนย์จุดห้านะ
บ้านเนี่ย แต่แต่ก็มีเนี่ย
อ่ะ กดถ่ายแล้ว
ว่าอาคุณใหญ่ด้วยปลาบอลใหญ่กว่าเห็นไหม
มาเรา เฮ้ยเราต้องไปใส่เสื้อยุทธเมืองสุรินทร์ด้วยดีกว่า
โอ้ยจะแม่นเนาะ
ยังเหม็นเนาะ
มันจะได้เข้ากับแก๊งไงเนาะ
โดนเพิ่มวันนี้จำมาแล้ว
เอาเต้งถ่ายแล้ว
มา
ไม่มี
ได้ยัง
ได้แล้ว ถ่ายเลย
ไม่ได้แกะ สติ๊กเกอร์แผ่นใหญ่
ติดติดหน้าบ้านก่อน
หรือ ไหนก็ของฟ้าบอลฟ้าบอลไงวะ
เอาทำนี้ก่อน
สติ๊กเกอร์ฟ้าบอลก็มาอ่ะมันติดล่ะ
นะเต้ นี่คือสติกเกอร์เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์นะครับเผื่อใครที่จะมาบ้านพี่ยุทธแล้วหาบ้านไม่เจอให้ดูสติกเกอร์ตัวนี้นะครับอ่า ติดตรงไหนดีทุกคนเอาตรงไหนดีตรงไหนดี ตรงไหนนี่วะ โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวคนมาแกะ
ไม่ได้เดี๋ยวคนมาแกะ
ต้องติดสูงๆอ่ะ นี่วะ นี่นะครับผมนะ
น้อยเกิน
ฮะ มันน้อยเกินคือ
อันนั้นแหละตรงกลางนั่นแหละ
อย่างนี้ได้ไหมน้ำมนต์
ครับได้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 
พับไง ถ้าฝนตกอ่ะ
ฝนตกก็หลุด
โอ้
ลา
เอาไว้ตรงไหนดีวะ
เอาไปติดบนหลังคาบ้าน
ไม่มีใครมากล้าแกะหรอก
เออติดตรงนี้ก็ได้มั้งเอง
ไม่มีใครกล้าแกะหรอก
เออมันมีกล้องอยู่ไง
ใช่ ใครแกะโดนปรับ
เออ
ปรับสองร้อยห้าสิบล้านบาท
อ่ะ
โอ้โหสองร้อยห้าสิบบาทมันใจเหมือนพวก
โอเคนะตรงนี้นะ
ไม่จะอยู่
อยู่
ทำไมไม่ติดอะไม่แกะเตาออก
ทำไมไม่ติดอยู่
เต็งถ่ายมา
หน้ากระจกรถ
ถ่ายมานี้
ไปแล้ว
ใกล้ๆก่อน
ถ้าผมได้สติ๊กเกอร์ยักษ์แล้วผมจะไปติดอะไร เอาไปติดรถติดรถโอ้
เดี๋ยว ถ้าถ้าติดแล้วให้เฮพร้อมกันนะโอเคไหม
ถังมาให้หน่อย
เฮ้ย
ถังเอามาให้
ของแท้ นี่นะครับใครมาบ้านพี่ยุทธนะครับให้ดูสติกเกอร์ตรงนี้นะครับถึงจะรู้ว่าเป็น บ้านพี่ยุทธของจริงนะครับผม เฮ้ยมาแล้วเว้ย
สามสี่
เฮ้ย
เอ้ย
นี่คือบ้านเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์นะครับใครมาไม่เจอให้ดูสติกเกอร์ตัวนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะหรือว่าใครไม่ไม่ไม่รู้ทางให้ถามน้องๆได้นะครับเนี่ยน้องๆ เอฟ ซี นะถ้าถ้ามีเพื่อนมาหาฝากบอกด้วยนะว่าบ้านพี่ยุทธอยู่ตรงนี้นะ
เขาสิมาตีผมเดียว
เฮ้ยไม่ตีไม่ตีเพราะว่าแก๊งเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์นะครับตอนนี้เรามี
ไม่ เราเถื่อนจะได้ไหมเด็กบ้านที่มาพบ
หลายคนแล้วนะครับ อ่า โอเคนะ
ต่อเลย
เฮ้ยแน่นว่ะ แน่นว่ะ หลายคนถามว่านี่คือใครใช่ไหม นี่คือเจ้าของเจ้าของสติกเกอร์นะครับผมนะ มานี่มานี่มานี่ นี่ นะครับเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านนะครับ ใครมาเจอน้องรถถังก็เหมือนเจอพี่ยุทธนะครับผมนะ โอเคนะไป เรียบร้อย